ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก พรรคประชาชนไพมารีโหวตนะครับโฟก ณฐชนนนะครับชิงเลือกตั้งซ่อมพิษณุโลกมั่นใจว่าคว้าชัยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับพรรคประชาชนนะครับก็ได้ส่งนะครับเลือกตั้งซ่อมสสพิษณุโลกซึ่งหมออ๋องเนี่ยโดนตัดสิทธิ์นะครับในกรณียุบพรรคก้าวไกลนะครับโฟกณฐชนนชนะบูรณศักดิ์นะครับมั่นใจว่าเลือกตั้งซ่อมสสพิษณุโลกเขตหนึ่งในนามของพรรคประชาชน แทนที่หมออ๋องหลังวันนี้นะครับ ของพรรคประชาชนพิษณุโลกนะครับเมื่อเวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 12 สิงหาคมที่โรงแรมสหัสนันนะครับอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกพรรคประชาชนได้มีการจัดประชุมสมาชิกพรรคประชาชนสาขาพิษณุโลกเพื่อไพมารีโหวตหาตัวแทนสมัครเลือกตั้งซ่อมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพิษณุโลกเขตหนึ่งแทนหมออ๋องนายปฏิพัฒน์สันติพาดาอดีตสสพิษณุโลกเขตหนึ่งและอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ที่โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองที่ประชุมพร้อมใจกันยกมือเลือกโฟกณฐชนนชนะบูรณาศักดิ์นะครับอายุ 34 ปีนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงของพิษณุโลกเป็นตัวแทนเพื่อสมัครชิงสสพิษณุโลกเขตหนึ่งซึ่งกกต.เตรียมประกาศรับสมัครในวันเลือกตั้งเร็วๆนี้ นายณฐชนนนะครับเปิดเผยว่าวันนี้ที่ประชุมทำไพมารีโหวตผ่านไปด้วยดีนะครับพร้อมใจกับเลือกตนเป็นตัวแทนในการเข้าไปสมัครเลือกตั้งซ่อมสสเขตหนึ่งพิษณุโลกเบื้องต้นคาดว่าจะมีการเปิดรับสมัครในวันที่ 21 สิงหาและเลือกตั้งในวันที่ 15 กันยายนหลังจากนี้จะมีการประชุมพรรคชี้แจงให้สมาชิกกับกติกาและข้อบังคับต่างๆพร้อมเชิญชวนให้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันมากขึ้นนะครับเพราะการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้าและนอกเขต ผู้สื่อข่าวถามว่ามีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนนายณฐชนนกล่าวว่านะครับตนและทีมงานพร้อมมากขึ้นนะครับมีการเตรียมตัวมาหลายปีตนเป็นคนพิษณุโลกโตที่นี่ก็จะรู้ปัญหาดีรู้ช่องทางในการทำงานเพราะทำงานกับหมออ๋องมั่นใจว่าจะไม่ทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวพิษณุโลกผิดหวังอย่างแน่นอนหลังจากนี้ประชาชนจะยืนยันอีกครั้งว่าตนเป็นตัวแทนพรรคนะครับทั้งนี้หลังจากนี้พรรคประชาชนจะยืนยันอีกครั้งว่าตนเป็นตัวแทนพรรคในการลงสมัครเลือกตั้งอีกครั้ง ขอเชิญชวนประชาชนมาร่วมในใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งนี้และร่วมกันจับตามเลือกตั้งซ่อมเนื่องจากน่าจะมีนัยยะสำคัญไม่ใช่แค่การหาสสใหม่มาแทนหมออ๋องแต่เราต้องยืนยันให้ชัดว่าพรรคประชาชนเป็นพรรคที่คนไทยต้องการ นายณฐชนนกล่าวนะครับ อันนี้ก็เรียกว่านะครับเลือกตั้งซ่อมสสพิษณุโลกนะครับก็นะครับได้คนลงสมัครอย่างแน่นอนแล้วนะครับของพรรคประชาชน แต่ที่แน่ๆนะครับก็คงจะต้องรอดูนะครับว่าทางพรรคเพื่อไทยส่งหรือเปล่าพรรคพลังประชารัฐส่งหรือเปล่า และนะครับอยากให้พรรคนี้ส่งมากๆก็คือพรรคไทยภักดีของคุณหมอวรงค์ถ้าแน่จริงนะครับลงมาในสนามเลือกตั้งครับส่งคนลงมาในนามเลือกตั้งครับพรรคเก่งไม่ใช่นะครับพรรคแน่ไม่นะครับไม่ใช่เอาแต่ไปร้องพรรคคนอื่นนะครับทำให้ประชาชนเห็นด้วยครับว่าพรรคไทยภักดีนั้นนะครับประชาชนเป็นที่ยอมรับกล้าส่งลงสมัครเลือกตั้งซ่อมหรือเปล่าครับหรือไม่กล้าหรือแค่นะครับอย่างที่บอกว่ามีปัญญาแค่ไปร้องคนอื่นเท่านั้น แต่ไม่มีปัญญาส่งคนลงเลือกตั้งแล้วสู้ในสนามเลือกตั้งเพราะสู้กี่ครั้งก็แพ้ทุกครั้งสู้กับแพ้สู้กับแพ้นะครับแต่ไม่คิดจะสู้ในสนามเลือกตั้งแต่ใช้วิธีนะครับแบบนี้ผมเลยบอกว่าไม่ได้เป็นลูกผู้ชายอะไรเลยครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ